วันนี้เราจะมาตอบปัญหาของเด็กยุค Gen Y กันนะคะ ตอนที่พี่เป็นวิทยากรเนี่ยพี่ได้รับคำถามจากน้องๆว่า หนูเป็นคนเวลาอยู่ห้องคนเดียว แล้วก็คือว่าเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียว แต่พอมีเพื่อนมาบอกว่าขอนอนด้วย แล้วหนูอ่ะไม่กล้าปฏิเสธเพื่อน หนูควรทำอย่างไรได้บ้างคะ แล้วหนูจะปฏิเสธไปตรงๆ หนูจะผิดไหมคะพี่ ถ้าสำหรับพี่นะคะคำตอบก็คือว่าไม่ผิดค่ะ ความเป็นส่วนตัวเป็นเรื่องอย่างหนึ่งที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นการให้เกียรติซึ่งกันและกัน ถ้าเพื่อนให้เกียรติเราเนี่ย เพื่อนก็จะเข้าใจเรา คนที่แคร์เราจริงๆ เขาจะรู้จักเราดี แล้วก็จะเข้าใจเรา เพราะฉะนั้นเรามาทูเรามาดูวิธีการปฏิเสธอย่างไรให้น่ารักนะคะเด็กๆ ถ้าเป็นพี่เอาในกรณีที่พี่นะ พี่ก็จะบอกเพื่อนว่าเฮ้ย you พอดี I เป็นคนที่แบบเวลากลางคืนเนี่ยคนขยับตัวแล้วเนี่ย I จะเป็นคนที่ตื่นง่าย แล้วก็รู้สึกตัวตลอดเวลาเลย คือไม่คือถ้าถ้า you มานอนกับ I ถ้า you ขยับตัวนิดหน่อย I ก็จะรู้สึกตัว I เป็นคนที่แบบ แล้วเวลาตื่นมาถ้า I นอนไม่เต็มอิ่ม I จะหงุดหงิดมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือพรุ่งนี้เช้ามีธุระต้องไปแต่เช้าตั้งแต่เจ็ดโมงแปดโมงเช้าเลย เพราะฉะนั้นคืนนี้ก็คือต้องการนอนแบบการนอนที่แบบดีจริงๆ เพราะพรุ่งนี้เช้าแล้วก็ทั้งวันเราจะยุ่งนี่เป็นหนึ่งในการปฏิเสธที่ดี แล้วก็ขอโทษเขาไปด้วยนะคะ ว่าแบบเออขอโทษจริงๆนะแบบเออมันไม่ได้จริงๆ ถ้าแบบไม่ใช่เหตุฉุกเฉินหรือว่าไม่ใช่แบบเพื่อนแบบโดนเตะออกจากบ้านแล้วไม่มีที่ไปกลางดึก อันนั้นเราก็ไม่มี choice นะคะในบางในบางครั้งเราก็ไม่มี choice แต่ว่าในวิธีของพี่ถ้าเพื่อนขอก็คือพี่ก็จะปฏิเสธประมาณนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือพี่เป็นคนที่แบบเอานี่แชร์เรื่องส่วนตัวของตัวเองก็คือว่านอนคนเดียวตลอดบางครั้งเหมือนเมื่อก่อนตอนที่พี่ไปบินนะคะแล้วกลับมาเหมือนพ่อกับแม่เราเนี่ยเหมือนพี่เป็นน้องคนที่สี่ใช่ไหมพ่อกับแม่ยังแบบเออลูกมานอนด้วยกันไหมลูกมานอนตรงกลางมานอนให้พ่อกับแม่หายคิดถึง แล้วพี่ก็แบบว่า no ไม่ค่ะพี่ไม่อยากนอนเพราะว่าเหมือนกับเราชินกับการนอนคนเดียวมาแต่ไหนแต่ไรเหมือนที่พี่บอกแหละใครขยับพี่ก็รู้สึกหรือว่าใครตื่นหรือว่านะหายใจข้างๆพี่ยังรู้สึกเลยเพราะฉะนั้นก็คือพี่ก็จะบอกพ่อกับแม่ว่าเออนอนเล่นๆได้นะคะแต่ว่าถ้านอนทั้งคืนนี่ลูกนอนไม่หลับแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือให้เกียรติคนที่เขาถามเราตอบเขาตรงๆได้นะพี่ว่าถ้าคนที่รักเราจริงๆหรือว่ามีความเห็นอกเห็นใจเรื่องนี้ไม่น่าจะใช่เรื่องใหญ่ขอโทษเขาไปหลังจากที่เราบอกเขานะคะเพราะฉะนั้นทริคนี้ลองเอาไปใช้กันดูนะแบบว่าเออให้เหตุผลไปแล้วก็ขอโทษพี่ว่ามันน่าจะช่วยเราได้นะยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะกับคำถามใหม่ๆที่น้องๆส่งมากันเพียบเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ